นี่คือสปอร์ตตัวอย่างจากเด e t ทิดคอท่านจะได้สปอร์ตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับมาแล้วครับมาแล้วเนื้อหมูสดสดมาแล้วครับเนื้อหมูใหม่ๆสดสดสะอาดปลอดภยัยต้องการแบบไหนมาเลือกซื้อเลือกหากนันได้เลย <Sport S 2> นะยครับมีเนื้อสันนอกเนื้อสะโพกเครื่องในตับไส้อ่อนไส้ตัน หมูสามชั้นพร้อมทั้งกระดูกอ่อนๆใหม่ๆสดๆสะอาดปลอดภัยมาบริการถึงหน้าบ้านาทแล้วครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวาดมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับเนื้อหมูสดๆมาแล้วครับนี่คือเนื้อหมูใม่ๆจากสดๆสะอาด ปลอดภยัยต้องการแบบไหนมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับมีเนื้อสันนอกเนื้อสะโพกเครื่องในตับไส้อ่อนไส้ตันหมูสามชั้นนี่คือพร้อมอทานกระดู<า>กอ่อนๆใหม่ๆสดๆส,สะอาดปลอดภยัยมาแล้วครับมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดัก กวากมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับ